มีหอยค่ะสูงขึ้นน่ะสูงขึ้น
มี ไหม
ฮะ
อันนี้มีไหม
อันนี้ไม่มีอันนี้มีชื่อวีจินี่
ไหน
มาดูขึ้นมาดูขึ้นมาดูก่อนกระโดดขึ้นมา ปึ๊บ มีชื่อวีจิอยู่
ไหน
นี่ไง
ไหน
ชื่อวีจิ
อ้าวไหน
นี่ชื่อวีจิ เอามันมานี่มา เอามันมานี่ ไปกินข้าวไหม อึ๊บ มาไหม หม่ำข้าวไหมฮะ หม่ำข้าวไหม
สวัสดีจ้ะ
ได้ ลงไปลงมาข้างล่างไหมฮะเกาะให้แน่น
อ้าวจากหน้าป่าป้าอยู่ไหน
ฮะ ต่อไปไม่มีมีแต่ชื่อวีจิอยู่ตรงคอชื่อวีจินี่เอาจับดีนะลงนะ ลงนะ ฮะ จับดีนะโอเคไหมโอเค โอเคไหม โอเคไป ไปไป
เจ็บจริงๆนะ
อันนี้นะ อันนี้นะปล่อยดีนะปล่อยดีนะ ปล่อยดีนะ